ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะมื้อนี้เช้านี้แอดจะพาไปติดตามตัวเลขแนวทางฮานอยของอาจารย์สมยศเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางฮานอยอาจารย์สมยศประจำวันที่31ตุลาคม 2565สิเป็นตัวใดสิแม่นตัวใดไปเมืองน้ำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะซึ่งมื้อล่างเมื่อวานนี้สายรูดสายวิ่งกับบ่พลาดเนาะค่ะเนาะไปเมืองน้ำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางฮานอยมื้อนี้แม่นๆสิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะ อาจารย์บอกว่าสายรูดสายวิ่งไม่พลาดแน่นอน เอาไปฟังด้วยกันไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะมาดูผลงานเมื่อวานนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางของอาจารย์เมื่อวานนี้ ให้รูดที่6กับ8นะคะท่านผู้ชมค่ะ ปรากฏว่าเข้าพิเศษที่28เนาะค่ะเนาะสายรูดสายวิ่ง มาฮานอยปกติก็เข้าที่8 8 5นะคะ แต่ว่า6 6ไปเข้าเฉพาะกิจเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอันนี้คือผลงานของอาจารย์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะเนาะ ซึ่ง หลายมือขึ้นหลังแตก3ตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ3ตัวทั้งสองน้อยหลายท่านหลายคนที่เป็นแฟนคลับอาจารย์ก็รวยไปเนาะค่ะเนาะเอาไปมือของมือนี้น้ำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางฮานอยมือนี้อาจารย์ให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะไปดูด้วยกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะมือนี้ว่าสีโล่งของอาจารย์ของลุงหมานน้ำพร้อมปรากฏว่าลุงหมานบ่ทันได้ส่งมา ถ้าสมมุติว่าอาจารย์ใดที่ส่งมาตอนเช้าก่อนแอดจะฟ้าวลงเลยค่ะถ้าส่งสายแอดไป งานประจำของแอดแอดก็บ่ได้ลงเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าอาจารย์ส่งมาตอนตะเช้าแอดฟ้าวลงให้เลยคือของอาจารย์สมยศมื้อนี้เพิ่นส่งมาแต่เช้า แอดก็ได้ฟ้าวลงให้เอาไปเบิ่งนำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่า ตัวเลขแนวทางฮานอยของอาจารย์มื้อนี้ สิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะซึ่งผลงานของอาจารย์ถ้าบ่แตก3ตัวเข้าตัวเจาะ ตัวรูดบ่มีพลาดนะคะอาจารย์สมยศ เป็นจังสันอีหลีนะคะสามารถพิสูจน์ได้เนาะค่ะเนาะ ส่วนมากถ้าสมมติว่า ถ้าลงใน YouTube บ่ทันแอดจะเอาลงในกลุ่มนะคะ ขณะที่อยู่ในกลุ่มแตก3ตัว มื้อนั้นโอ้เขาเจ้ารับเต็มๆไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คืออยู่ในกลุ่มเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้สิเป็นตัวใดสิแม่นตัวใดไปเมืองน้ำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อมึงไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางฮานอยอาจารย์สมยศประจำวันที่31ตุลาคม 2565 อาจารย์ให้บน ล่างนะคะให้บนล่าง เน้นที่2น้อยคือน้อยพิเศษกับน้อยปกติ อาจารย์แยกเป็นพิเศษเป็นปกตินะคะงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มึงไปพร้อมๆกันกับท่านผู้ชมค่ะ พิเศษอาจารย์บอกว่ารูด6 6มี6อย่าง662 665 แล้วก็62เน้น65เน้น68เน้น อันนี้คือน้อยพิเศษเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์แยกน้อยพิเศษน้อยปกติต่างหากเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็อย่าสับสนหรือจะซื้อสวบควบกันเลยแอดก็บ่ได้ว่าหยังเนาะค่ะเนาะ ตามที่ท่านผู้ชมได้พิจารณาเนาะค่ะเนาะ ส่วนน้อยปกตินะคะท่านผู้ชมค่ะน้อยปกติอาจารย์ให้รูดที่8กับ9 9กับ8เลข3ตัวของอาจารย์คือ395 95เน้นนะคะเน้นด้วยค่ะท่านผู้ชมคะที่เป็นวงเล็บแดงๆคืออาจารย์เน้นหนักนะคะ ตัวรองลงมาก็คือ85 85 89ถ้า8มาคือ85กับ89เนาะค่ะเนาะ ถ้า9มาคือ94กับ95เน้นทั้ง2ตัวเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าเลข3ตัวคือ395นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางฮานอยปกติ งวดนี้อาจารย์สิพิเศษคือแยกฮานอยพิเศษฮานอยปกติเลยบ่ได้สับสนเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผู้ใดใครซื้อ ใครจัดพิเศษก็คือชุด ข้างทั้ง6 6จะเน้นเป็นปกติเป็นพิเศษนะคะ พิเศษมีแค่3หางมี62 65 68เน้นคือ62กับ65อันนี้คือพิเศษนะคะเลข3ตัวก็คือ662 665อันนี้คือพิเศษนะคะท่านผู้ชมค่ะส่วนปกติ มีเลขอยู่4หาง มี95 94 85 89เลข3ตัวคือ395อันนี้คือน้อยปกตินะคะท่านผู้ชม ที่เขามา ชมในคลิปนี้ก็แคปหน้าจอไว้เลยก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเป็นแนวทาง ฮานอย ของอาจารย์สมยศเนาะค่ะเนาะซึ่งอาจารย์สมยศช่วงนี้บ่พลาดเลย แอดสะอ่อนตั้งแต่มือ เลข3ตัวเนาะค่ะเนาะเข้า3ตัวทั้ง2น้อย แอดพาติดงานค่ะท่านผู้ชมค่ะก็เลยบ่ได้เอาบ่ได้จัดบ่ได้ซื้อนะคะ ก็บ่ได้เอาลง ใน YouTube พร้อมเอาลงแต่ในกลุ่มเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือเป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์สมยศที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้มี เงินใส่ในชีวิตประจำวันได้ซื้อน้ำปูน้ำปลาได้ซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้อาจารย์สมยศสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน มีแฮงร่ำรวยกับร่ำรวยขึ้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะอาจารย์เนาะขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะได้มีตัวเลขแนวทางมาฝากท่านผู้ชม FC พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาประเทศไทยเฮาประเทศลาวเฮาเป็นประจำทุกมื้อทุกเว็นเนาะค่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะผู้ใดมาพบมาพ้อคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยบ่ว่าสิเป็นฮานอยบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลลาวแอดเอามาฝากท่านผู้ชมทุกมื้อทุกจันทร์พุธศุกร์ทุกวันที่1ทุกวันที่16เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางฮานอยของอาจารย์สมยศที่สิบ่เฮ็ดให้พี่น้องแฟนคลับผิดหวังเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมที่เขามาพบมาพ้อก็จัดนะคะถ้าขัดกับผ่านผู้ลางคนว่าแอดผู้ขาบ่ได้เล่นดอกฮานอยก็บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะมือเพื่อความสนุกสนานถ้าผู้ใดจัดถ้าผู้ใดมักฮานอยก็จัดไปอาจารย์สมยศเป็นอาจารย์คนหนึ่งที่บ่ผิดหวังที่ท่านผู้ชมสิมาแวะลองเล่นเมืองนะคะอาจารย์สมยศกับอาจารย์สมานบ่ผิดหวังนะคะลุงหมานนี่บ่ผิดหวังอีหลีเมื่อวานลุงหมานกับเขาอาจารย์สมยศกับเขานะคะเนาะลุงหมานกับเขาเทิงโตเจาะพร้อม28เมื่อวานนี่ห้วย2ว่าแม่นเทิง3น้อยพุ่นเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะลุงหมานจัดมาเบิดสุน้อยเลยอันนี้คือผลงานทั้งสองอาจารย์แต่สมัยก่อนแอดสิลงว่าอาจารย์1อาจารย์2นะคะเดี๋ยวนี้อาจารย์เพิ่นอนุญาตให้ลงชื่อจริงเพิ่นแล้วก็ได้ลงได้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางฮานอยของอาจารย์สมยศมือนี้แอดก็ว่าสิบ่ผิดหวังคือเก่าเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกท่านทุกคนนำไปพิจารณานำไปเสี่ยงซื้อนำไปคัดกรองอย่าลืมแชร์ไปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมแชร์ไปบอกพี่บอกน้องบอกพี่น้องท่านผู้ชม FC ในประเทศและต่างประเทศให้รู้จักนำแชร์ไปนะคะเพื่อจะได้แบ่งปันตัวเลขแบ่งปันน้ำใจของท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศนะคะไผมีโชคมีลาภกะแบ่งปันน้ำใจอาจารย์นำพร้อมก็ได้เดี๋ยวแอดจะเอาเลขบัญชีอาจารย์ลงให้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะเพื่อว่าท่านผู้ชมแอดจะลงตอนนี้ล่ะค่ะเพื่อว่าท่านผู้ชมจะได้แบ่งปันน้ำใจให้อาจารย์นำพร้อมผู้ละ5 บาท10 บาทอาจารย์ก็บ่ได้ว่าหยังเนาะค่ะเนาะอาจารย์เพิ่นไปเฮ็ดบุญต่อมันสิเป็นการสร้างบุญต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะท่านผู้ชมถ้าแอดได้ลง YouTube แอดก็จะมีความเว้าได้ท่านผู้ชมได้ฟังได้แบ่งปันน้ำใจให้อาจารย์แต่ถ้าลงกลุ่มไลน์แอดก็จะบ่ได้เว้าหยังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ขอโทษขออภัย ท่านผู้ชมหลายๆที่บางที่แอดบ่มีเวลาเอาลงใน YouTube สำหรับมื้อนี้มีเวลาเอาลง YouTube แอดก็จะได้เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะรายละเอียดต่างๆสำหรับคลิปนี้แอดจะเอาลงเลขบัญชีอาจารย์ลงนำพร้อม ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาได้ แบ่งปันน้ำใจเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน บ่ายนี้ค่ำนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานนะคะท่านผู้ชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ